สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็น part ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลมันสำปะหลังนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์นิดนึงนะครับว่าช่วงนี้ ราคามันสำปะหลัง ขายได้เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ก่อนอื่นให้ท่านดูภาพรวมจากราคามันสำปะหลังจากกรมการค้าภายในก่อนนะครับ ดูจากตารางจะเห็นว่าราคามันสัปดาห์นี้นะครับก็คือสตาร์ทที่วันจันทร์เนี่ยครับวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์เนี่ยเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนก็คือวันศุกร์ที่สามเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับสีเขียวขึ้นมานะครับราคามัน บางชนิดมีราคาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะราคาหัวมันสดนะครับซึ่งซึ่งใช้ ข้อมูลที่จังหวัดนครราชสีมาอ้างอิงนะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูราคาหัวมันสดของจังหวัดอื่นด้วยนะครับก่อนอื่นดูภาพรวมนิดนึงนะครับที่กรมการค้าภายในได้ได้ทำตารางไว้นะครับ ดูในส่วนของราคาหัวมันสดนะครับโดยใช้อ้างอิงที่จังหวัดโคราชนะครับราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ราคาโดยเฉลี่ยคืออยู่ที่ สามบาทห้า ถึง สามบาทสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยนะครับ สามบาทห้า ถึง สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาหัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนประมาณห้าสตางค์นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ มันเส้นนะครับมันเส้นที่คลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแปดบาทสิบถึงแปดบาทสี่สิบต่อกิโลกรัมนะครับก็ราคาก็ เท่ากับสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกับ ที่คลังจังหวัดชลบุรีนะครับราคามันเส้นนะครับกิโลกรัมละแปดบาทสิบถึงแปดบาทห้าสิบนะครับ ในขณะเดียวกันไปดูอีกราคาตัวหนึ่งนะก็คือแป้งมันนะครับแป้งมันแป้งมันสำปะหลังนะครับที่เราเอาหัวมันสดมาทำเป็นแป้งเนี่ย ราคา อ้างอิงที่คลังกรุงเทพมหานครนะครับราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาท หกสิบสตางค์นะครับนั่นคือในส่วนของราคาภายในประเทศนะครับของ หัวมันสดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ที่ทำจากมันสดนะครับทีนี้ไปดูราคาส่งออกนะครับราคาส่งออกก็เป็นสิ่งที่น่า น่าดีใจนะครับก็คือมีการมีสีเขียวนะครับมีลูกศรสีเขียวขึ้นนั่นหมายความว่าราคาเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไปดูราคาตัวแรกนะครับก็คือมันเส้นนะครับมันเส้นราคาส่งออกนะครับ ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่แปดบาทเก้าสิบถึงเก้าบาทยี่สิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วก็คือราคาขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาจากแปดบาทแปดสิบสี่ถึงเก้าบาทสิบหกนะครับ แล้วก็แป้งมันก็เช่นกันนะครับแป้งมันก็ในส่วนของราคาส่งออกก็ มีแนวโน้มขึ้นนะครับก็คือ ราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังนะครับสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ถึงสิบเจ็ดบาท สิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะสูงมาจาก สัปดาห์ที่แล้วเช่นกันนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วราคาอยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบหก ถึง สิบเจ็ดบาทสองสตางค์นะครับก็ในส่วนของนี่เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังทีนี้ไปดูรายจังหวัดนะครับรายจังหวัดก็ ก็จะมีเห็นความแตกต่างนะครับดูรายจังหวัดนะครับจังหวัดแรกก็ จังหวัดอุดรธานีนะครับราคาเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่โรงแป้งรับซื้อนะครับอยู่ที่ สามบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ เช่นเดียวกับจังหวัดขอนแก่นนะครับราคาโดยเฉลี่ยก็ สามบาทสามสิบห้าสตางค์เช่นกันนะครับเป็นราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นเดียวกับจังหวัดสกลนครนั่นเลยนะครับซึ่งราคาโดยเฉลี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นราคาอ้างอิงที่เป็นราโรงแป้งเครือข่ายที่ผมได้รับมานะครับก็จะมีหลายๆโรงแป้งที่รับซื้อมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เล็กน้อยนะครับก็พี่น้องก็แจ้งมาได้ในข้างล่างนี้นะครับ จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิเลยเนี่ยราคาโดยเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับก็คือ อยู่ที่ สามบาทสามสิบห้าสตางค์มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเป็นมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีก ยี่สิบห้า ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า หกสิบสตางค์ สามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ที่จังหวัดชัยภูมิยังคงร้อนแรงไม่หยุดนะครับจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อที่ สามบาทสี่สิบห้า โดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็ มันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับบางโรงแป้งรับซื้อถึง สามบาทแปดสิบ ก็มีนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามบาทยี่สิบ นะครับ แล้วก็ที่พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นอกจากนั้นก็มีพี่น้องที่สปป.ลาวนะครับแจ้งมานะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อมัน ที่สปป.ลาวเนี่ยรับซื้อที่ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็นราคาที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ พี่น้องเกษตรกรหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับถ้าที่จังหวัดท่านขายได้เท่าไหร่นะครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับช่วยอัปเดตข้อมูลโดยแจ้งมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นิดนึงนะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็ในการอัปเดตข้างหน้าก็จะได้เอาข้อมูลมาแจ้งให้กับท่านพี่น้อง เกษตรกรหรือท่านผู้ชมจังหวัดอื่นได้รับชมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางหลักก็คือช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่องแฟนเพจนะครับ Facebook สอจุดเกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอท เอส จุด เกษตรวันหยุดเป็นภาษาอังกฤษนะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับขอบคุณครับ